เธอคิดว่าชีวิตของเธอมีความสุขแต่สิ่งที่รออยู่ข้างหน้ากลับทำให้เธอแทบไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจาก สิบห้า ปีแห่งการใช้ชีวิตร่วมกันเขากลับทิ้งเธอไปภายในเสี้ยววินาที แต่ไม่ใช่แค่การหย่าร้างที่ทำให้เธอช็อก สิ่งที่ตามมาจะเปลี่ยนชีวิตของเธอตลอดไป คุณเชื่อไหมว่าบางครั้งสิ่งที่เรารู้จักอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิด ติดตามเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและลุ้นระทึกจนขนลุก บ้านทั้งหลังเงียบกริบ มีเพียงเสียงนาฬิกาแขวนผนังที่เดินไปอย่างเชื่องช้า ติ๊กติ๊กติ๊ก น้ำตาของเธอร่วงลงบนพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ ใบหย่าถูกทิ้งไว้บนโต๊ะกลาง หมึกสีดำสนิทตัดกับกระดาษขาวสะอาด เธอจ้องมองมันเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอม หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนมันจะระเบิด เขาทำแบบนี้กับเธอได้อย่างไร สิบห้า ปีที่เคียงข้างกัน สิบห้า ปีที่เธอทุ่มเทให้กับครอบครัว เธอไม่ใช่ภรรยาอีกต่อไปแล้ว เสียงรถดังขึ้นหน้าบ้าน เธอรีบเดินไปที่หน้าต่างผ้าม่านสีครีมถูกแหวกออก เขากำลังเดินไปที่รถของแม่เขา มือของเขาถือกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ แม่ของเขายืนรออยู่ข้างๆรถสีดำคันหรู หญิงชราหันมามองบ้านหลังนี้ รอยยิ้มปรากฏขึ้นที่มุมปาก เธอรู้สึกถึงบางอย่างในลมหายใจ มันหนักอึ้งและเย็นเยียบ เขาไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง ราวกับว่าเธอไม่เคยมีตัวตน เธอขยับปากแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ลำคอของเธอแห้งผาก ร่างกายแข็งทื่อ ภาพในอดีตไหลย้อนกลับมา เสียงหัวเราะของเขา คำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่ตอนนี้ทุกอย่างพังทลาย เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่ม รถเคลื่อนออกไปช้าๆ ฝุ่นลอยฟุ้งในอากาศ เธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ความเงียบเข้าครอบงำอีกครั้ง แต่แล้ว บางสิ่งขยับอยู่ในเงามืด เธอรู้สึกได้ถึงสายตาที่จับจ้อง ลมหายใจเย็นเยียบรินรดอยู่ข้างหู เสียงกระซิบดังขึ้นแผ่วเบา เขาจะกลับมา เสียงนั้นเย็นยะเยือก ดังก้องอยู่ในโสตประสาทของเธอ เธอสะดุ้งหัวใจเต้นรัว เธอหันขวับไปมองรอบตัว บ้านว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ แต่ความรู้สึกนั้นยังคงอยู่ เหมือนมีบางสิ่งซ่อนตัวอยู่ในมุมมืด เธอก้าวถอยหลังช้าๆ พื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ มือของเธอสั่นเล็กน้อย ลมหายใจหนักขึ้น เธอพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ความเครียด แค่จินตนาการของเธอเอง แต่แล้ว เสียงฝีเท้าดังขึ้นบนบันได เธอหยุดนิ่ง ความเย็นเยียบแล่นผ่านกระดูกสันหลัง บ้านหลังนี้ควรจะมีแค่เธอคนเดียว เธอรวบรวมความกล้าค่อยๆก้าวไปที่บันได เธอเงี่ยหูฟัง เสียงฝีเท้าหายไป ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง เธอกลืนน้ำลายลงคอช้าๆ แต่ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้นจากห้องนอนของเธอเอง เธอรู้สึกเหมือนเลือดในกายแข็งตัว ใครอยู่ในนั้น มือของเธอสั่นระริก เธอก้าวไปข้างหน้าแต่เท้ากลับรู้สึกหนักอึ้ง มือเอื้อมไปจับลูกบิดประตู เย็นเฉียบ เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วบิดมันออก ประตูเปิดออกช้าๆ ภายในห้องมืดสนิท เธอพยายามเพ่งมองเข้าไป แต่แล้วเธอก็ต้องหยุดชะงัก มีบางอย่างอยู่ตรงนั้น ในเงามืด สายตาคู่หนึ่งจ้องกลับมา ดวงตาสีดำสนิทไร้แววชีวิต เธอแทบกรีดร้องแต่เสียงติดอยู่ในลำคอ ร่างนั้นขยับเข้ามาใกล้ เธอถอยหลังไปจนแผ่นหลังชนกับผนัง แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง เขาจะกลับมา แต่เธอจะไม่อยู่แล้ว หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น เธอพยายามกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ร่างนั้นเคลื่อนที่ช้าๆออกจากมุมมืด แสงจากไฟถนนด้านนอกส่องผ่านหน้าต่าง เผยให้เห็นใบหน้าซีดเผือด รอยยิ้มบิดเบี้ยวผิดมนุษย์ ร่างนั้นสูงชะลูดผอมแห้ง ผิวหนังเหี่ยวย่นคล้ายคนแก่ แต่ดวงตายังคงดำสนิทไร้แววชีวิต เธอขยับตัวไม่ได้ราวกับร่างกายถูกตรึงไว้ ความหนาวเย็นคืบคลานไปทั่วห้อง ลมหายใจของเธอเป็นไอขาวแม้อากาศจะไม่ได้หนาวขนาดนั้น เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เขาทิ้งเธอไปเขาไม่รักเธอแล้ว เสียงนั้นเหมือนจะมาจากทุกทิศทาง ก้องสะท้อนไปทั่วห้อง เธอส่ายหน้าพยายามปฏิเสธ ไม่ ไม่จริง เธอพยายามถอยหนี แต่ขาทั้งสองข้างหนักเหมือนถูกโซ่ล่ามไว้ ร่างนั้นขยับเข้ามาใกล้จนเธอสัมผัสได้ถึงกลิ่นเหม็นเน่า เธอแทบอาเจียน เธอหลับตาแน่นพยายามนึกถึงสิ่งที่เป็นความสุข วันแรกที่เธอแต่งงานกับเขา วันที่พวกเขาหัวเราะด้วยกัน วันที่เขาสัญญาว่าจะรักเธอตลอดไป แต่ภาพสุดท้ายที่เธอเห็นในหัวกลับเป็นภาพของเขา เดินจากไปโดยไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง น้ำตาของเธอร่วงลงบนพื้น เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งใกล้กว่าเดิม เธอไม่ต้องอยู่ต่อไปแล้ว เธอลืมตาขึ้น ร่างนั้นอยู่ตรงหน้าเธอดวงตาสีดำสนิทห่างจากเธอไม่ถึงคืบ แล้วมันก็ยกมือขึ้น นิ้วเรียวยาวซีดเผือดแตะลงบนหน้าผากของเธอเบาๆโลกทั้งใบของเธอกลายเป็นสีดำสนิท เสียงหายใจของเธอขาดห้วง หัวใจเต้นช้าลงช้าลง จนแทบไม่ได้ยินอะไรอีก ความมืดมิดโอบล้อมทุกสิ่ง ร่างของเธอร่วงลงกับพื้น แต่เธอไม่ได้รู้สึกถึงมันอีกแล้ว เธอพยายามกรีดร้องในจิตใจ พยายามขยับตัว แต่เหมือนบางอย่างกำลังดึงเธอลงไปลึกขึ้น ลึกขึ้น จนกระทั่ง เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง แต่ห้องของเธอหายไปแล้ว ตรงหน้ามีเพียงเงาดำวุบไหว ผนังแตกร้าว เสียงกระซิบยังดังอยู่รอบตัว แต่คราวนี้มันไม่ได้มีแค่เสียงเดียว เสียงนับสิบนับร้อยก้องกังวาน เธอเป็นของที่นี่แล้ว เธอพยายามถอยหนีแต่พบว่าร่างของเธอหนักอึ้ง มือของเธอเย็นเฉียบ เธอก้มลงมอง เลือด มือของเธอเปรอะไปด้วยเลือดสีดำสนิท เธอหอบหายใจแต่อากาศรอบตัวเหมือนถูกรีดออกไปหมด ความกลัวแล่นพล่านไปทั่วร่าง เธออยากหนีแต่ขาของเธอกลับไม่ตอบสนอง ราวกับเธอไม่ใช่เจ้าของร่างกายนี้อีกต่อไป แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงที่เธอรู้จักดี เสียงของเขา ที่รัก เธอชะงักร่างแข็งทื่อ เธอค่อยๆหันไปทางต้นเสียง และที่ตรงนั้น เขายืนอยู่ สามีของเธอ แต่เขาดูแตกต่างออกไป ผิวของเขาซีดขาวราวกับกระดาษ ดวงตาหม่นหมองราวกับคนที่ไร้วิญญาณ รอยยิ้มของเขาเย็นชา เขายื่นมือมาหาเธอ เธอคิดว่าฉันจะจากเธอไปจริงๆงั้นหรือ หัวใจของเธอเต้นระรัว มาอยู่ด้วยกันเถอะ เธอส่ายหน้าทั้งน้ำตา ไม่ นี่ไม่ใช่เรื่องจริง เขาก้าวเข้ามาใกล้ เงามืดรอบตัวเริ่มขยับเข้าหาเธอ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้เธอจะไปไหนไม่ได้อีกแล้ว เธอสั่นสะท้านไปทั้งร่าง ลมหายใจติดขัด ร่างของเขายังคงก้าวเข้ามาใกล้ ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น เธอถอยหลังจนแผ่นหลังชนกับกำแพงเย็นเฉียบ ความหนาวเย็นซึมลึกเข้ากระดูก เงามืดรอบตัวเริ่มไหลเวียนเหมือนหมอกดำ เธอพยายามข่มใจรวบรวมเรี่ยวแรงสุดท้าย นายไม่ใช่เขา เสียงของเธอสั่นไหว รอยยิ้มของชายตรงหน้ากว้างขึ้น แต่ดวงตายังคงว่างเปล่า ฉันคือเขา เสียงนั้นฟังดูผิดเพี้ยน เหมือนมีเสียงหลายเสียงซ้อนกัน ฉันไม่เคยจากไปไหน มือซีดเผือดยื่นมาตรงหน้าเธอ เธอกลั้นหายใจเมื่อปลายนิ้วเย็นเฉียบแตะลงบนแก้มเธอ สัมผัสนั้นเย็นเยียบราวกับมือนั้นไม่ได้มีเลือดเนื้อ เธอสะบัดหน้าหนี หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เธอต้องหนี เธอกระชากตัวเองออกจากกำแพงพุ่งตัววิ่งไปที่ประตู แต่มันกลับเปิดออกเองก่อนที่เธอจะถึง สิ่งที่อยู่อีกฝั่งของประตูทำให้เธอหยุดนิ่ง ไม่มีทางเดินออกไป ไม่มีบ้านของเธออีกแล้ว มีเพียงความว่างเปล่า สีดำมืดสนิทไร้ที่สิ้นสุด กระแสลมเย็นแยะเยือกพัดผ่านราวกับกำลังเรียกหาเธอ เงามืดขยับตัวไหวรอบๆ เสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกันจากทุกทิศทาง เธอเป็นของที่นี่แล้ว เธอหอบหายใจถี่มือสั่นระริก แล้วเสียงหัวเราะแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากข้างหลังเธอ เธอหันกลับไปช้าๆ เขายืนอยู่ตรงนั้นใกล้กว่าเดิม รอยยิ้มของเขาบิดเบี้ยวผิดมนุษย์ ฉันบอกแล้วไง เขายื่นมือมาจับแขนเธอแน่น ปลายนิ้วเย็นเฉียบซึมลึกลงไปในผิวของเธอ เธอจะไปไหนไม่ได้อีกแล้ว เธอสะบัดแขนสุดแรงแต่กลับรู้สึกเหมือนร่างกายของเธอเริ่มไร้น้ำหนัก มือของเขายังคงกุมแขนเธอไว้แน่น ผิวของเขาเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง รอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้าที่ไร้วิญญาณ เงามืดรอบตัวขยับไหลเวียนเร็วขึ้น เสียงกระซิบดังประสานกันจนกลายเป็นเสียงกรีดร้องแผ่วเบา เธอเป็นของที่นี่ของพวกเรา เธอกัดฟันพยายามจะดิ้นหนี แต่แรงทั้งหมดค่อยๆหายไป ราวกับอะไรบางอย่างกำลังดูดพลังชีวิตของเธอออกไปทีละน้อย ขาของเธอเริ่มอ่อนแรง สติเริ่มพร่าเลือน แต่ในห้วงสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะดับลง เธอได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงที่คุ้นเคย เสียงของตัวเธอเอง ไม่ คำพูดเดียวแต่ดังก้องราวกับระเบิด เงามืดรอบตัวหยุดชะงัก มือของเขาที่กุมแขนเธอสั่นระริก แววตาว่างเปล่าของเขาสะท้อนความตกใจ เธอรวบรวมเรี่ยวแรงสุดท้ายดันตัวออกห่าง ความอบอุ่นเพียงเล็กน้อยเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างของเธอ เธอสูดลมหายใจเข้าลึก ดวงตาแน่วแน่ นายไม่ใช่เขา เสียงของเธอหนักแน่นกว่าครั้งไหนๆ นายไม่มีสิทธิ์รั้งฉันไว้ เงามืดเริ่มส่งเสียงแหลมสูง ร่างของชายตรงหน้าสั่นสะท้าน สีหน้าของเขาบิดเบี้ยว ไม่ เงาดำรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยวเหมือนถูกฉีกออกจากกัน ร่างของเขาสั่นไหวก่อนจะค่อยๆเลือนรางลง เสียงกรีดร้องสุดท้ายดังสะท้อนไปทั่ว จนกระทั่งทุกอย่างเงียบสนิท ความมืดรอบตัวแตกสลายเป็นเสี่ยงๆและแล้ว เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง แสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างห้องนอนของเธอ เสียงนกนอกบ้านดังแว่วมาแต่ไกล เธอหอบหายใจถี่ เหงื่อเย็นชุ่มไปทั้งร่าง เธอกวาดสายตามองไปรอบๆ ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม ไม่มีเงาดำ ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีเขา เธอขยับมือมากุมหน้าอกตัวเอง หัวใจยังเต้นอยู่ แรงและ ชัดเจน เธอยังอยู่ที่นี่ เธอยังมีชีวิต เธอลุกขึ้นจากเตียงเดินไปเปิดม่านหน้าต่าง แสงแดดอ่อนๆกระทบใบหน้าของเธอ อบอุ่น เธอสูดลมหายใจเข้าลึก ครั้งนี้ไม่มีมือเย็นเฉียบฉุดรั้งเธออีกแล้ว ไม่มีใครรอเธออยู่ในเงามืดอีกต่อไป เธอเป็นอิสระแล้ว